ส่งการบ้านผลการปฏิบัติ เรื่อง จิตรวมลงภวังค์ หนูติดขัดตอนนั่งสมาธิค่ะ ขณะที่นั่งจิตจะนิ่ง รู้สึกได้ถึงลมหายใจหาย ตัวหาย แต่ยังดูจิตไปเรื่อยๆ แล้วจะต้องทำอย่างไรต่อคะ ดูไปเรื่อยๆแล้วไม่มีอะไรค่ะ ร่างกายเหมือนไฟช็อตทั้งตัว ขนลุกหนาวภายใน ขนลุกตั้ง หนูก็ดูไปเรื่อยแล้วไม่มีอะไร หนูควรทำอย่างไรต่อไปคะ เพราะดูไปเรื่อยๆ มีแต่ความว่างเบาสบายค่ะ วิมุตติธรรม สาธุค่ะ ในขณะที่นั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่าตัวหาย ลมหายใจหาย เกิดจากจิตนิ่งสงบ แล้วจึงรวมลงภวังค์เพื่อเข้าพัก เพราะขณะที่นั่งสมาธิ และจิตรับรู้ได้ถึงความสงบ จิตจะตัดการรับรู้อารมณ์และความคิดอื่นๆออกทั้งหมด เพื่อจะรับรู้อยู่ที่ความสงบเท่านั้น เมื่อจิตได้พักแล้วกลับมามีกำลัง จิตจึงกลับมารับรู้การทำงานของกายใจได้ตามปกติ จึงรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของปิติที่เกิดขึ้น ที่แสดงออกทางกายว่ากำลังขนลุกและหนาว ขอโมทนาบุญในธรรมทานนี้ด้วยนะคะ